หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โหเด็กๆวันนี้วันสงกรานต์นะเด็กๆรู้หรือเปล่าห้าข้อที่เขาชอบทำในวันสงกรานต์มีอะไรบ้างอะ
หนูรู้
อะไรอะพี่ดี
ห้าข้อที่ชอบทำในวันสงกรานต์
ข้อที่หนึ่งปะแป้ง
ปะแป้ง
โอ้โห
หันหน้ามา
พี่ดีนี่เราต้องปะแป้งแต่เราปะแป้งดีๆนะห้ามแบบอย่างเงี้ยไหนพี่นายขอดูหน้าหน่อยห้ามโดนตานะ
ห้ามให้มันเข้าตา
อ่าต้องค่อยๆปะนะทุกคน
เอ๊ะมันโดนตา
นี่ไหนพี่นาย โอ้โหอ่ะคุณเขาบ้างคุณเขาบ้างนี่ต้องค่อยๆปะแป้งอ่ะใครจะปะพี่ดี
ปะเอง
อ่ะปะตัวเองเลยดีกว่า นี่ มาแบบนี้ปะพี่ดีด้วย โอ้โหนี่เวลาปะแป้งต้องค่อยๆปะนะคะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยว มันจะเข้าตาได้ไหนพี่ดี นี่ไงโอ้โหเราก็พร้อมเล่นสงกรานต์แล้วใช่ไหมโอ้โหดูสิแต่ละคนแป้งเต็มตัวเลยไปถ้างั้นเราไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเลย
อันที่สองสาดน้ำ
สาดน้ำ
โอ้โหใช่แล้วถ้ามีวันสงกรานต์เราก็ต้องสาดน้ำสิทุกคนสาดเลยไหนสาดเลยสาดเลย
แป้งหายหมดแล้ว
นี่ สาดเลยโอ้ โอ้ โอ้ แต่เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะเดี๋ยวจะลื่นเหมือนน้องไนล์นะถ้าอย่างนั้นนอนเล่นไปเลยนะทุกคนกลัวลื่นสาดมาเลยสาดมาเลย
สามเล่นปืนฉีดน้ำ
เล่นปืนฉีดน้ำ
ใช่แล้วพี่ดีเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะเราอ่ะต้องเล่นปืนฉีดน้ำพี่ดีฉีดเลยคุณเขาฉีดเลย
ไม่เจ็บ่
นี ฉีดฉีดเล
ไม่เจ็บ
ย นี่ฉีดเลย ฉีดเลยพี่ดีฉีดเลย ฉีดเลยนี่นี่ ฉีดเลย
เย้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 เอาเรื่องมา เย้เย้เย้เต้นวันสงกรานต์
เต้น
ตีน้ำเหมือนกันตีน้ำมันก็ตีตีตี
ใช่แล้วพี่ดีวันสงกรานต์ทั้งทีนะเราต้องเต้นไหนพี่ดีท่าแรกท่าแรก
ตีน้ำเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันตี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 น้ำเหมือนกันเหมือนกันตีตีตี
ท่าอะไรอ่ะอ่ะพี่นาย
ข้าไก่โอ๊ก
ท่าอะไรนะ
ข้าไก่โอ๊ก
อ่ะท่าไก่อกเดี๋ยวเจอท่าของเขาบ้างอ่ะ
ยิบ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 
โอ้โห โอ้โห โอ้โหท่าวันสงกรานต์เกงหลุดเกงหลุดอ่ะต่อไปขอท่าพี่นายบ้างท่าอะไรเดี๋ยวต้องบอกท่าก่อนบอกชื่อท่าก่อน
ถ้าบอจือทุก
<laughs> เอาเริ่มเริ่ม พี่เหรอ น้องๆคะวันนี้พี่ดีอ่ะมีท่าเต้นสงกรานต์มาฝาก
สามท่า
สามท่านะท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งไก่โอ๊กตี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 
ไก่โอ๊ก อ่ะ
ท่าที่สอง ไม่เล่นแป้ง เหนือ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 
อ่ะท่าที่สามท่าที่สาม
ท่าที่สามวอลงเวียน
อะไรนะ
วงเวียนล้ออะไรสักอย่างนี่แหละวอลงเวียนอะไรเนี่ย
อ่าวงเวียนวงเวียนท่าวงเวียน โอ้โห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  ท่าบิดรถด้วยโอ้โหนี่กระถาเต้นสงกรานต์นะของปีนี้เลยใช่ไหมพี่ดี
ใช่
โอ้โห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 
ห้ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ใช่แล้วเด็กๆวันนี้วันสงกรานต์เราต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นี่ไงผู้ใหญ่ของเราก็คือป๊าป๊านี่เองอ่ะเดี๋ยวเราอะจะให้พรป๊าป๊าและป๊าป๊าก็จะให้พรเราใช่ไหมอ่ะเริ่มจากพี่ดีก่อนเลย
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นทุกข์รวยทะลุฟ้าทะลุจรวดไปเลย
โอ้โหสาธุ
ขอให้รวยรว
โอ้โหรวยเยอะเลยเนี่ย
ย แล้วก็รวยรวย
รวยรวยอย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วก็รวยรวยแล้วก็มีบ้านสวยๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ตูดเหม็น
แล้วก็สุขภาพ แข็งแรง
แล้วก็ตูด
โอเค
แล้วก็สุขสุข
เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์จันทร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์
โอเคโอ้โห ขอบคุณมากครับพี่นายอ่ะต่อไปขุนเขาอ่ะขุนเขาให้พรป๊าป๊านะ
ขอให้ป๊าเป็นปีบ้าเป็นปราสาท
น้องปีบ้านเป็นปราสาทเลยโอ้โหอะไรอีกอย่างเดียวเหรอโอ้โห ขอบคุณมากครับขุนเขา โอ้โห เด็กๆนะเด็กๆส่งน้ำผู้ใหญ่แล้วเด็กๆก็ต้องมารับพรใช่ไหม
ใช่มาเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้พรนะ
ป๊าป๊าให้พรลูกๆหน่อย
อ่าในเนื่องในวัน
เอาสั้นๆ
สงกรานต์ ขอให้เด็กๆทุกคน มีความสุข สุดยอดไปเลยเย
เย้้โอเคค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆไปถ้าอย่างนั้นน่ะเรามาเล่นน้ำต่อกันเลยดีกว่าเย้ โอ้เล่นสงกรานต์ต่อเลยเด็กๆ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้
สุขสันต์วันสงกรานต์โอ้โหสำหรับคลิปนี้เด็กๆก็เล่นสาดน้ำกันสนุกสนาน เดี๋ยวขอตัวให้เด็กๆไปเล่นสงกรานต์ต่อแล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
โอนายช็อตขุนเขาทีวี
คุณแบบทีวีหนูดีเกมเมอร์ความอาติดตามนะคะ
คลิปนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย